ปิดการรับข้อความจากคนที่เราไม่รู้จักในแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถทำเองได้ง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้าน สามารถป้องกันคนที่ไม่หวังดีกับเราหรือมิจฉาชีพได้อีกด้วยนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วเราไปทำพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับใครครับที่เจอปัญหามีคนที่เราไม่รู้จักมีคนแปลกหน้า ทักมาหาเราในไลน์ครับ ซึ่งเรานะครับรู้สึกว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัว ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเพิ่มความเป็นส่วนตัวในการใช้งานได้อีกด้วยนะครับ วิธีการนั่นก็คือให้เราเนี่ยกดไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ หลังจากนั้นให้เรากดมาที่หน้าหลัก กดไปที่ฟันเฟืองและไอคอนการตั้งค่าตรงนี้เลย หลังจากนั้นให้เราดูตรงที่ความเป็นส่วนตัว ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการปิดการรับข้อความจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนในไลน์ของเราครับ นั่นหมายความว่าหากคนที่เราไม่รู้จักไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราในไลน์เนี่ยเขาไม่สามารถส่งข้อความมาหาเราได้นั่นเองครับ ให้เราทำการโยกสวิตช์เปิดครับ แค่นี้นะครับคนที่ไม่ใช่เพื่อนของเราในไลน์นะครับไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้ หรือผู้ที่ไม่หวังดีครับก็ไม่สามารถจะทักมาหาเราได้นั่นเองนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพได้ในระดับหนึ่ง แต่มีจุดพิจารณาอยู่หนึ่งอย่างครับ ถ้าหากมีเพื่อนนะครับของเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานไลน์เดิมได้ และต้องการจะติดต่อเราเนี่ยเขาไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้นะครับ เราไม่สามารถเห็นข้อความของเขาได้ ซึ่งเรานะครับจะต้องมีการแลกไลน์กันก่อนเนาะเพิ่มเป็นเพื่อนกันก่อนกว่าที่จะส่งข้อความหากันได้นั่นเอง แต่ถ้าหากใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในการใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆลองทำดูครับติดขัดตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ สุดท้ายนี้ครับถ้าอยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J nine ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท J nine Phone Facebook J nine Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ